เอ้ย จะตายแล้วสนุกไง
เหลือหก
เฮ้ยอุ้ยบะหันเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาหายไปไหนแล้วอะ อุ้ยเวอร์
เออชุดแองก็อันเนี้ยไอเกาหลีอ่ะ
โอ้ย
เออ เออ
ซุ่มเงียบเลยนะ
พี่กับโปรไฟล์ก็แค่เด็กๆอ่ะ
นี่ แต่ทีมเราเก็บหมดแล้วนะ เจนพี่เจน เอ้ย จะตายแล้ว
เหลือหก
อุ้ย
เหลือหกอ่ะ
โอ้โห
แล้วคู่ก็มีแค่ 20 นัดอะเมื่อกี้
อีกนิดเดียว
นัดสุดท้ายอะเมาตายอะ
โอ้ my god
อยู่ไหนนะไอตัวเนี้ย
อยู่ยาวอยู่ยาว
ใช่เหรอ
เอ้า
เรากำลังใช้สมาธิอยู่ครับ
โอ้ยโอ้ยตกใจ
เมื่อกี้อยู่กลางเมื่อกี้อยู่กลาง
เร็วๆเร็วๆเร็วๆไหนทีมเนี่ยหายไปไหนหมด
อยู่ที่วางเอตัวหนึ่ง อยู่กลางตัวหนึ่ง อยู่ซอยบีตัวหนึ่ง เอาแล้วมีคนหนี โอ๊ย
เออ
ตกใจแทน
เออจริงไม่เห็นเลยพี่ไม่เห็นเลย
หัวแตกไปสิครับ
อ๋อเพราะว่าหัน หน้าไปทางกล่องนี่เอง
เอ้าโปรไฟล์ไปไหนแล้วอ่ะ
ก็บอกว่าเด้งตั้งแต่ต้นเกมเมื่อกี้
หลุดไปแล้วมั้ง แอเข้ามาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยแล้วเขาก็กลับห้องเดิมเลยนะ
สนุกไง
เฮ้ยอุ้ยบะหันเลยอ่ะ
ไม่ต้องเล่น
เมื่อกี้โดดขึ้นมาไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาหายไปไหนแล้วอะ อุ้ย เวอร์
เกาะ20เกาะ20
ทำไมไม่ตายอ่ะ
<laughs>
แล้วเหลืออะไรอะเมื่อกี้อะ
ห้าครับ
ห้า
ใช่
ยิงพี่จะตายทุกรอบ
เบเดเบเดเรียกโปรไฟล์มากำลังเสริมหน่อย
<laughs>
ปึ๊บ
ตัวตึงมาแล้ว
โอ้เขาวิ่งดันเลยวะ เขาไม่เกรงกลัว
ชอบชุดโปรไฟล์มันเอาไหนมาวะ
เออสวยนะไอเห็นมันเล่นตั้งนานละ
เออชุด เออชุดแองก็อันเนี้ยไอเกาหลีอ่ะ
โอ้ย
เออ เออ
ซุ่มเงียบเลยนะ เฮ้ยอโวน่าหลุดอ่ะขี้โกงว่ะ
สวัสดีครับ
อยากมีบาเลตเห็นแฮปปี้เล่นบาเลตด่านนี้โคตรโหดเลยอยากเล่นตาม
Mission fail. All right, let's move out.
จัดเลยจัดเลย
เราไม่โหดแบบเขาอะดิ
เฮ้ย โอ้โห คนนี้อีกแล้วคนนี้อีกแล้ว
<laughs> นี่ลิสงบอกไม่ไหวแล้วนะเปิดที7แล้วนะ เอาจริงแล้วนะ นี่เป็นไงเป็นไง เสียงดีมเบาอ่ะไม่บอกหรอกนะว่าอยู่บีอ่ะ
บอกเขาทำไม
Bomb has been planted.
กระสุนพี่จะหมดแล้วยิงยิง
อืมอืม
ก็แค่ผมก็แค่ยืนนิ่งเล่นกับเด็กอะครับ
นี่
<laughs>
Okay, let's go.
พี่บัสมาหาหน่อยสิ
ไม่
<laughs> อ่ารู้จุดแล้ว ใครบุก ใครบุกยาวอ่ะ
มี
Double kill.
ไป
Triple kill.
อ
อยู่ยาวครับอยู่ยาวครับ
ี
Bomb has been planted.
เอาโปรไฟล์ตายทิ้งกันได้ไงเนี่ย
ความเงียบที่ดังที่สุด
โอ้ยสภาพมึงก็มาอยู่กับกูเนาะ
ดักอยู่ซอย
Headshot.
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหทีม กะจะล่อมะเขือเทศ ถ้า1-1นะรับรองหัวแตกมะเขือเทศอ่ะ
นี่
Bomb defused.
อันนั้นมาหลอยหลังเฉยๆแหละ
อ่า
Mission success.
เมื่อกี้ผมแค่วอร์มปืนไทเกอร์เฉยๆไม่เข้ามือ เฮ้ยโอ้โหหลังเข้า ดีมันไปเอแล้วคนหนึ่ง
Bomb has been planted.
นั่นแหละดีม ยิงมันเอ้า ไอ้
<laughs>
นึกว่าอยู่หลังกล่องนั่นน่ะ ลงไปช่องกลางละ มาวะ
เมาไปเอาปืนใครมา
มาไวเลยนะที่อย่างเงี้ย
เฮ้ยโปรไฟล์
เอ้ยโปรไฟล์ไม่เอาเลยอ่ะ
ทำงานหน่อยดิมึงไอ้นี่เหรอล้าแล้วเหรอ
<laughs>
โอ้ยมะเขือเทศมามะเขือเทศได้มา
เกือบไปนะ
เฮ้ยโอ้โห ยูเอเต็มเลยพี่ กี่ซอยมา ยืมซอย เข้าที่วาง อยู่บนที่วาง จบแล้ว
ไหนนะตัวเนี้ย
อยู่ในห้อง เฮ้ยเอ้
Double kill.
ห
ยื
ม
เหลือขีดเดียว
เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลือ17 ครับ
14
โอ้โห
เขาไม่ใช่14อ่ะ
ใจหายเหมือนกันนะบอกเลย
เมื่อกี้ห มุนเมาส์ติดอะเมื่อกี้
<laughs>
โอ้โห เฮ้ยอะไรอะโปรไฟล์ตานี้ไม่โอเคเลยอะ
มันล้าแล้วมันเล่นมานานแล้วหรือเปล่า
เออคาดหวังในตัวนาย อันนี้ก็ล้าเหมือนกันทั้งวันนะครับล้อเล่น ล้อเล่นกับนาย
เวลา เล่นนานๆแล้วมันล้านะพีบี เฮ้ยเหลือ3ตัว
ลิสงเล็งหัวลิสง
Helmet protection.
ไหนหัวหน้าทีมมันไม่มาช่วยลูกทีมเลย
Headshot.
เอ้ย โอ้ my god
วางไหนวะ
เมา
Bomb has been planted.
เดี๋ยวถูกหักเงินเดือน
หายละ
<laughs>
ต้องไปแล้วล่ะ
โอ้ยมีบาเลตหนึ่งตัว
Triple kill.
แล้วมันถือปืนอะไรของมันนะสภาพทีมอะ
ถมแล้วกันเพื่อกลัว เจนพี่
Headshot.
โอ้โห
Bomb defused. Blue team win.
โอ้ my god
ยอมไปก่อนฮะตาแรกของวันให้เขาไปหน่อย
Come on.
โอเคโอเคเราชนะมาเยอะแล้ว
ให้เขามีกำลังใจ
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.